ครับก็เป็นที่ทราบดีว่าในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนไทยกับประเทศเมียนมานะครับซึ่งขณะนี้สถานการณ์ ของชายแดนตรงนั้นเนี่ยก็มีการปะทะกันนะครับกับฝ่ายที่ของฝ่ายรัฐฐานฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายของฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับ ในฐานะที่เราในฐานะรัฐบาลเราก็กำหนดจุดยืนชัดเจนประการที่หนึ่งคือการที่มีการปะทะกันหรือสู้รบเนี่ยไม่ให้เข้ามาถึงในเรื่องของเข้ามาใน ไม่ให้มีการล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย นะครับนี่เป็นหลักการที่1หลักการที่2คือเรายังให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับ Humanitarian Assistance ตามปฏิญญาที่เราได้หารือร่วมกันนะครับตามหลักของ สหประชาชาตินะครับ ประการที่3นะครับเนื่องจากสถานการณ์นี้มันมีความเกี่ยวข้องกันมากมายท่านนายกเบื้องแรกก็ทีแรกก็มีดำริว่าจะเดินทางลงไปเองแต่ล่าสุดนะครับท่านได้แต่งตั้งคณะกรรมการเราเรียกว่าคณะกรรมการเฉพาะกิจบริหารสถานการณ์อันเนื่องมาจากความไม่สงบในเมียนมาโดยมีท่านรองนายกปราณปรีนะครับ และก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยเป็นประธานประกอบไปด้วยคณะกรรมการประกอบไปด้วยในด้านของคณะ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงต่างๆนะครับโดยเฉพาะด้านความมั่นคงและต่างประเทศขึ้นมานะครับ แล้วก็ท่านได้มอบหมายให้ท่านรองนายกปราณปรีเป็นผู้เดินทางไปแทนร่วมกับคณะนะครับเมื่อสักครู่ผมมีโอกาสคุยกับท่านรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุทินท่านก็จะเดินทางลงไปช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยนะครับและก็แน่นอนที่สุดในความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับด้านมนุษยธรรมนะครับขณะนี้เนี่ยมันก็มีการเข้าออกในชายแดนนะครับ เข้ามาประมาณ 3,000 แล้วก็ล่าสุดก็ออกไปบ้างแล้ว 1,000 กว่าเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ความการบริหารในชายแดนเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน่วยราชการอันนี้ก็ให้ความสำคัญขณะเดียวกันท่านรัฐมนตรี สาธารณสุขคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็ได้ลงไปบริหารในการสนับสนุนเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีคนที่ ได้รับภัยจากสงครามและเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลของเราก็ต้องให้การดูแลอย่างเต็มที่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างต่างๆสำหรับพรุ่งนี้การคณะที่เดินทางไปนะครับนอกเหนือจากการติดตามปกติแล้วเนี่ยท่านปราณปรีก็นำคณะ นะครับที่เกี่ยวข้องต่างๆแล้วลงไปช่วยดูเพิ่มเติมครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบแต่ว่าถามว่าขณะนี้นะครับท่านนายกให้ความสำคัญแล้วก็การที่มีรายละเอียดหลายประการที่เราจะต้องดูแลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการต่างประเทศความมั่นคงของพี่น้องประชาชนไทยและให้เป็นไปตามหลักของ เรื่องของสหประชาชาติในด้านมนุษยธรรมครับ
คนที่หนีภัยมานี่เราดูแลยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเป็นเราดูแลด้านประชาชนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาหลบภัยแล้วก็เมื่อสถานการณ์คลี่คลายเขาก็ขอกลับไปวันนี้มันเปลี่ยนแปลงวันต่อวันไปนะครับแล้วก็ สถานการณ์เหล่านี้เป็นอย่างนี้แน่นอนที่สุดในเกี่ยวข้องกับเรื่อง ตะกี้ที่ย้ำชัดว่าเราไม่ให้เข้ามาการปะทะกันไม่ให้เข้ามาในเขตแดนไทยเพราะฉะนั้นการทางทหารเองก็ต้องให้ความเข้มงวดในเรื่องพวกนี้ ยืนยันได้ว่าไม่มีกองกำลังไหนที่จะต้องติดอาวุธเข้ามาแน่นอนครับเป็นหลักอยู่แล้วเป็นหลักสากลอยู่แล้วเราไม่ให้การที่กองกำลังติดอาวุธข้ามมาทางฝั่งไทย
การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนี่สำหรับไทยเรารับมือได้หรือว่าต้องร้องขอในส่วนของประเทศชั้นนำเข้ามาดูด้วยไหมคะหรือว่าอย่างไร
การช่วยเหลือตามมนุษยธรรมปกติเราคือก่อนหน้านี้เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแต่มันมีการเกิดขึ้นเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ การช่วยเหลือทางมนุษยธรรมมันมี UNHCR อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในต่างประเทศต่างๆก็ให้การสนับสนุนแล้วเราก็ความเตรียมพร้อมความจริงได้คุยกันก่อนหน้านี้แล้วมีจุดที่จะมีโอกาสที่ ประชาชนอพยพข้ามมาเนี่ย หลายจุดทีเดียวนะครับซึ่งในแต่ละจุดนี้ก็ได้มีการปรับปรุงแล้วก็ให้สอดคล้องเพราะนั้นเนี่ยในด้านของรายละเอียดในด้านการปฏิบัติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งจะไปช่วยทางผู้ว่าทางด้านของทางกองทัพนะครับก็ต้องเป็นมีขวัญกำลังใจที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมเองแล้วก็แม่ทัพเองก็คงจะลงไปช่วยดูนะครับโดยหลักก็คือมันมี standard มันมีเขาเรียกว่า standard operation อยู่แล้วนะครับ ที่จะ มีมาตรฐานหรือกฎกติกาต่างๆที่เราเตรียมแผนปฏิบัติอยู่แล้วนะครับก็เดินตามนั้นแล้วก็ล่าสุดก็คงมีการปรับปรุงให้กระชับรัดกุมและให้สอดคล้องกับสถานการณ์ยิ่งขึ้นครับ
จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับที่นายกเองจะเป็น peace broker ในการเจรจากับทุกกลุ่มในเมียนมาเพื่อสร้างสันติภาพ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ถามเรื่องนี้ผมลืมไปจุดยืนสำคัญของประเทศไทยคือการที่ active promoter of peace and common prosperity เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะครับก็คือดำเนินทุกวิถีทางที่จะดำเนินให้การมีการยุติในเรื่องข้อขัดแย้งนะครับซึ่งเป็นบทบาททางสากลที่เราเองในฐานะที่มี ชายแดนติดต่อกันถึง 2,500 กิโลเมตรนะครับในเชิงของในเวทีต่างประเทศต่างๆก็คาดหวังประเทศไทยและเราเองน่าจะมีบทบาท ตรงนี้ได้เพื่อให้เรื่องความไม่สงบความ ขัดแย้งต่างๆคลี่คลายนะครับอย่างสันติวิธี
ตอนนี้เรามีสัญญาณจากทางรัฐบาลเมียนมาหรือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบ้างไหมคะ ในเรื่องที่การจะพูดคุยหรือใช้ไทยในการเป็น
ในช่องทางการทูตผมว่าก็ เรายังดำเนินการตามปกตินะครับแต่ไม่มีข้อเรียกร้องตรงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ผมว่าในรายละเอียดพวกนี้มีความ ทางกระทรวงต่างประเทศจะเป็นคนดูแลในเรื่องของการให้ข่าวครับ
การอพยพต่างๆผู้ในส่วนของชาวเมียนมามันมีหลายชาติพันธุ์อย่างเงี้ยเกิดปัญหาขึ้นบ้างไหมคะแก้ปัญหาได้ไหมคะหรือว่า
เราดำรงสถานะนี้มานานอยู่แล้วนะครับการเคลื่อนไหวออกเข้าออกเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองภายในประเทศซึ่งเป็นหลักสากลที่เรายึดถือเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้นะครับเราเอง ยังไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะครับก็การดูแลแน่นอนที่สุดขณะนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการค้าชายแดนเพราะ พอด่านเนี่ยนะที่มีอยู่ต้องเปิดแล้วก็ พอมีการปะทะกันหนักขึ้นก็ปิดบางทีเนี่ยทางเจ้าของกิจการต่างๆนี่ก็มีคนค้างอยู่ฝั่งนู้นบ้างอะไรต่างๆซึ่งขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยท่านรองนายกภูมิธรรมก็คงไปพยายามที่จะช่วยกันคลี่คลายเราได้รับการติดต่อมาเหมือนกันจากหอการค้าทางจังหวัดตากนะครับแล้วก็เราขอยืนยันว่าเราให้ความมั่นใจได้เลยว่ารัฐบาลจะดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้การคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ
โอเคไหมคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ท่านเลขาได้ส่งรายชื่อการปรับครมบ้างหรือยังคะ
เดี๋ยวถึงเวลาออกมา
ค่ะ
แปลว่าอะไรวะภาษาอังกฤษ